วันนี้ผมสั่งของจาก diecast model wholesale dot com มานะครับ ก็เป็นร้านขายของออนไลน์ หน้าตาก็ประมาณนี้ ของเขาจะเยอะๆหน่อย แล้วเขาก็มีของที่มันหาซื้อไม่ได้ตามร้านค้าธรรมดา ต้องมาดูกันนะครับ ว่าจะมีอะไรมาบ้าง ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีร้านขายรถใน Shopee แล้ว ไปกดติดตามและอุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณครับ คือที่อเมริกาเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีของขายเยอะนะครับ แต่ว่าบางแบรนด์เนี่ย เขาจะมีการกระจายที่แบบไม่ได้ลงร้านค้าทั่วไปอย่าง Target Walmart นะฮะ เราก็เลยต้องอาศัยซื้อออนไลน์เอา รอบนี้ผมสั่งมาสองแบรนด์นะครับ ก็คือ Tarmac Works กับ MiniGT โอ้โห เป็นแบรนด์ทำรถสวนทั้งสองอันเลย ต้องมาดูกันบ้างครับว่าในลังเนี้ยจะได้อะไรมาบ้าง นี่นะครับ เขาห่อ bubble มาอย่างดี แล้วก็นี่โค้ดส่วนลดนะครับ ถ้าใครจะสั่งก็เขาบอกให้ใส่ชื่อว่า next เข้าไปนะครับ เป็นโค้ดส่วนลดสำหรับร้าน Diecast Wholesale Model ร้านนี้เขาก็บอกว่าสั่งจากไทยได้นะครับ แต่ค่าส่งจะแพงมากๆเลยนะฮะ วันนี้ผมลองกดดูหนึ่งคันนะครับ รถหนึ่งต่อหกสิบสี่เนี่ย ค่าส่งประมาณ สามสิบ เหรียญก็ราวๆ หนึ่งพัน บาทนะฮะ อาจจะคุ้มก็ได้ แต่นอกจากนั้นเนี่ยบางคันที่ผมซื้อมาเนี่ย ผมเห็นเขามีขายในแอปส้มนะฮะ Shopee แต่ไม่ใช่ร้านผมนะ คันแรกที่ผมได้มาเนี่ย คันนี้ก็จะชื่อว่า Vertex Nissan Silvia เอส สิบสี่ นะครับ ก็เป็นรถ Nissan Silvia เอส สิบสี่ นะครับ ใส่ชุดแต่งของ Vertex โอ้ยแต่รูปข้างหลังนี่เขาสวยมากเลยนะครับ เขาเอารูปรถเนี่ยมาทำเป็นรูปการ์ตูน คันนี้มีความพิเศษคือมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกร่วมกันนะครับ ระหว่าง Tarmac Works กับ Ramley นะครับ Ramley ก็เป็นช่องที่รีวิวรถ แล้วก็มีเว็บไซต์รีวิวรถเหมือนกัน ซึ่งผมก็พยายามไล่เก็บรถของ Ramley อยู่ แล้วเดี๋ยววันหนึ่งเดี๋ยวจะเอามารวมกันให้ดูนะครับ ว่ามีรถอะไรของ Ramley ที่ผมหาได้บ้างเนาะ แล้วก็แต่ละคันที่ทำออกมาทำออกมาสวยนะครับ งานของ Tarmac นี่งานดีอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ชุดแต่งของ Vertex ก็ทำให้รถคันนี้ดูแตกต่างจากรถธรรมดานะครับ มันก็จะมีหลายชิ้นเนาะ ตั้งแต่กันชนหน้านะครับ สปอยเลอร์หลัง แต่ว่าสปอยเลอร์หลังเนี่ยจริงๆแล้วของ Vertex เขาจะทำเป็นสปอยเลอร์สูง แต่อันนี้เขาน่าจะให้มันดู balance ดีๆเนาะ เขาก็เลยทำเป็นสปอยเลอร์อันเล็กๆนะครับ โดยรวมสวยนะครับ คันนี้เนียบมากเลยทีเดียว แล้วก็ราคาก็แรงพอสมควรอยู่ ผมได้มาในราคา สิบเจ็ด เหรียญไม่รวมค่าส่งนะครับ เพราะว่าค่าส่งเนี่ยทั้งกล่องเขารวมกัน สิบ เหรียญนะฮะ ก็ได้รถมา สี่ คัน อ้าว มาดูคันต่อไป คันนี้มาลุ้นกันฮะว่าเป็นคันไหน นี่ครับ Toyota Supra งานของ Tarmac Works เหมือนกันนะครับ พอผมเก็บไปเก็บไปเนี่ยผมจะเริ่มถูกดึงดูดด้วยรถที่มันมีลายที่เป็นลักษณะของ signature นะครับ เช่นอันเนี้ยก็จะเป็นลายของ Falken โอ้นี่ก็มีรูปการ์ตูนด้านหลังเหมือนกันนะครับ เหมาะกับการที่มันอยู่ในกล่องมากเลย พอแบบนี้เราก็ไม่ค่อยกล้าแกะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวอนาคตเราอาจจะมีแกะให้ดูนะ แน่นอนนะครับ แต่ว่าคันนี้ก็เป็น Toyota Supra ลาย Falcon ที่สวยมากๆคันหนึ่งเลยนะฮะ ตรงมุมนี้เขาจะเขียนว่าเป็น Hobby หกสิบสี่ นะครับ ซึ่งมันก็หมายความว่าเป็นรถในระดับสะสมนะฮะ Hobby Scale หนึ่งต่อหกสิบสี่ นะครับ แต่ว่าปัญหาอย่างหนึ่งคือเขาบอกว่าล้อมันอาจจะหมุนหรือไม่หมุนก็ได้นะ เพราะว่าบางทีถ้ารถมันโหลดต่ำมากๆนะครับ ล้ออาจจะหมุนไม่ได้ก็ได้ อันนี้คือเป็นสิ่งที่เขาไม่รับประกัน ไม่เหมือน Hot Wheels ที่เขารับประกันทุกคันว่าล้อมันน่าจะหมุนได้เร็วนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อที่น่าคิดสำหรับคนสะสมสไตล์นี้นะครับ ก็คือเน้นวางโชว์อย่างเดียว ไม่ได้เน้นเอามาวิ่งนะฮะ หรือไม่ได้เน้นเอามาไถเล่นเนาะ อันนี้ก็มาราคาแรงเลยทีเดียวนะครับ คันนี้เขาขายอยู่ที่ ยี่สิบห้า เหรียญ โอ้โห ราคาสูงมากเลยนะครับ คันนี้ อ่ะ คันต่อไปนะครับ เหลืออีกสองคันที่มากับกล่องนี้ โอ้ อ่ะ อีกแบรนด์หนึ่งบ้าง อีกแบรนด์หนึ่งบ้าง อันนี้จะเป็น MiniGT นะครับ Honda Civic Type R เอช เค เอส Black นะครับ ก็เป็น Honda Civic Type R ที่ใส่ชุดแต่งของ เอช เค เอส แล้วก็เป็นสีดำนะฮะ ขายเฉพาะในสหรัฐอเมริกาเท่านั้นเนาะสำหรับคันนี้ ก็ดูเป็นคันที่น่าเก็บนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยเมื่อเทียบกับสองคันก่อนหน้านี้มันไม่แรงมากนะ มันอยู่ที่ประมาณ สิบสาม เหรียญเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งผมก็มองว่าโอเคสำหรับ MiniGT เนี่ยราคานี้ก็คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ แล้วเขาก็เขียนด้วยว่าอันนี้สำหรับอายุ สิบสี่ ปีขึ้นไป ก็คือจะเน้นตลาดผู้ใหญ่นะครับ เป็นสไตล์ของสะสมเก็บเนาะมากกว่าที่จะเอามาเล่นลงรางเหมือนรถ Hot Wheels นะครับ เป็นแบบคนละกลุ่มเป้าหมายกัน แล้วรายละเอียดของรถก็ดีมากเลยนะครับ ทั้งแบบกระจกข้าง สปอยเลอร์ รวมไปถึงท่อไอเสียล้อนะครับ ทุกอย่างนี่เขาทำเนียบมากๆนะครับ เนียบมากๆ สวยมากๆเลยสำหรับคันนี้ สุดยอด อ้าว แล้วคันสุดท้ายของเราอันนี้ ผมว่าเป็นไฮไลท์เลยนะสำหรับกล่องนี้ลังนี้นะครับ Ferrari สี่แปดแปด จี ที อี นะครับ ก็เป็นรถสายแข่งของ Ferrari นะครับ แล้วก็ลงแข่ง twenty-four Hour of Le Mans ในปี สองพันสิบเก้า นะครับ มีลายแบบแดงขาวเขียวเป็นสีของธงอิตาลีนะครับ ก็สไตล์ของ Ferrari นี่แหละ แล้วก็เป็น Official Product ด้วย อันนี้งานของ Tarmac Works นะครับ ราคาก็ ยี่สิบห้า เหรียญ ก็จัดว่าเป็นราคาแรงนะครับ แต่ว่าคุณดูโลโก้ดูลายดูทุกอย่างสิ ทำมาแบบเนี้ยบกริบมากเลยนะครับ เนี่ยปีที่แล้วผมรีวิวรถ Ferrari คันนี้นะครับ แต่ว่าออกมากับเลโก้เนาะที่เราเอามาประกอบกันนะครับ มันก็จะมีความเป็นสไตล์เลโก้สักนิดนึง แต่พอเทียบกับคันนี้ อันนี้แบบโอ้ยมันเป็นรถโมเดลที่เราไม่ต้องต่ออ่ะ มันไม่มีรอยต่อกันนะฮะ มันก็จะดูแบบเนี้ยบสวยมากนะฮะ คันนี้ผมแนะนำนะครับ ถ้าใครอยากได้รถเฟอร์รารี่ที่เป็นแบบรถโมเดลหนึ่งต่อสิบสี่เนี่ยเนาะแล้วยังไม่มีคันนี้ น่าเก็บมากเลยนะครับ ก็อย่าลืมไปหามาเก็บกันเนาะ อันนี้ก็เป็นรถสี่คันที่ผมสั่งมารอบนี้นะครับ ก็จะเป็นรถสเกลหนึ่งต่อสิบสี่สไตล์สมจริง แล้วก็เป็นโมเดลที่ทำสวยเนี้ยบทุกคันนะฮะ แต่ว่าราคาแรงอยู่เหมือนกันนะฮะสี่คันนี้รวมกันนี่ไปเกือบร้อยเหรียญแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Zunggag ด้วยนะครับ แล้วก็ใน Facebook เรามีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters ครับ ไปกดไลค์ กดติดตามกันได้ครับ ใครอยากดูอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วก็รถสไตล์นี้เดี๋ยวผมสั่งมาอีกแน่นอน รอติดตามชมกันได้ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ